ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นมะขามตามใจลูกค้านะคะ นั่นก็คือว่าลูกค้าบอกให้คัดฝักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝักค่อนข้างที่จะใหญ่เนาะ ใช้มือเปล่าจับไม่ได้นะคะ ต้องใช้ถุงมือแบบว่าจะไม่ได้ใส่เนาะ ก็คือว่าอันนี้จะเป็นลูกค้าที่สั่ง หวานนะคะ หวานแบบ รสชาติออกหวานหน่อย จ๋าจะแยกนะคะ แยกแล้วก็จะเอาลงน้ำตาลให้ลูกค้านะคะ พรุ่งนี้เนาะ ฝักก็จะประมาณนี้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะคะอ่าแล้วลูกค้านะคะบอกว่าขอคัดฝักอ่ะอันนี้นะคะจะเป็นฝัก อ่าประมาณนี้นะคะอ่าแล้วก็ จะ กรอบนะคะ เพราะว่า อ่าเรานะคะเริ่มพัฒนาในหลายๆอย่างตามที่ลูกค้าอ่าคอมคอนเทนต์มาเนาะอ่าอันนี้นะคะจะเป็นมะขามที่จ๋าแยกออกมานะคะ ตามใจลูกค้าเลยนะคะ ใครที่ต้องการรสไหนก็ลองสั่งมาดูนะคะพรุ่งนี้นะคะหลายท่านนะคะจะสั่งอ่าอมเปรี้ยวนะคะ อมเปรี้ยวเนาะเดี๋ยวจ๋าจัดให้นะคะสำหรับรสชาติอมเปรี้ยวเนาะ อ่ายังไงนะคะจ๋าก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาสอบถามและอุดหนุนเนาะอ่าวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ